ทุกท่านกันด้วยนะครับ super comrade doge th นะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม World Tanks Blitz นะ โอเค วันนี้ เดือนนี้นะครับ Merry Christmas นะครับทุกๆคนนะเขาก็มีกิจกรรม มาให้ด้วยนะครับ ร้านที่ของที่ระลึกนะครับ ทุกคนก็สามารถเอามาแลกกันได้เนาะ นี่ของผมก็แลกไปแล้ว ซึ่งร้านนี้ผมใช้ท่านผู้ชมดูนี่ก่อนนะครับ นี่รถถังสองคันนี้ M3 Light Lucas เป็นรถถังเพชรนะครับ ขายแล้วได้ทองด้วย แล้วก็จะได้ฟอสตี้ด้วยนะครับ รีบๆเข้ามานะ เดี๋ยวเราอดได้นะครับ ไม่รู้สิเขาแจกไปนานแล้วอะฟอสตี้ แล้วเขาก็จะมีลาย Jingle Bell ด้วยนะครับ ฟอสตี้ Jingle Bell นะครับ ช่วยติดตั้งใส่ไม่ได้นะ ผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นกับคอผมเสียงผมก็จะประมาณนี้แหละ โอเค เราก็ต้องทำให้การชนะที่เหลือด้วย2เราก็ต้องชนะ2ครั้งนะครับ ถึงเราจะได้ไอ้การ์ดไอ้เหรียญบลูเบอร์รี่อะไรสักอย่างนั่นแหละ มาซื้อ นะครับ นี่ผมก็สุ่มได้นะครับ ดูสิท่านผู้ชม แล้วผมจะให้มาดูอีกร้านหนึ่งนะครับ เหลือ5วันแล้วนะ กับเหลืออีก10วันแล้วเนี่ยเหลืออีก10วันนะครับ ก็ เรา ก็คือเราต้องชนะ2ครั้งเหมือนกับร้านเมื่อกี้นะครับซึ่งเราจะได้หมวกคริสต์มาสมาซึ่งเอามาแลกของตรงนี้ได้นะครับผมก็ยังไม่รู้นะว่าไอ้ตัวนี้จะเอามาจากไหน แต่เนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับ ตู้สินค้าสะสมนะครับ โอเคแล้วก็รีวิว <coughs> ไม่ได้รีวิวดิ เนี่ยรถถัง นี่ก็นี่คันด้วยนะครับ IS2 Shell นะครับ IS2 Shell นะครับ ก็แจกนะครับรีบๆเข้ามาล็อกอินเข้าเกมกันเลยนะครับ ลายพรางคุณจะใส่อะไรก็ได้นะครับแต่ผมขอไม่ใส่อะไรกันแล้วก็เขาก็จะให้อันนี้มาด้วยนะครับ ทางเกมเลยนะเขาก็จะให้อันนี้มาด้วยซึ่งหายากมากนะครับ แต่ถ้าคุณเข้ามาไวกว่านี้อีกหน่อยเขาก็จะแจก รูปหลังรูป เนี่ยครับฉากหลังประวัติย่อ นี่เลยนะครับ ผมจะให้ดูนะครับนี่อันที่1อันที่2นะครับเดี๋ยวอันที่2เป็นอย่างนี้นี่ อันที่3นะครับ อันที่4นะครับ อันที่5นะครับ อันที่6ครับ ส่วนอัน7กับ8ต้องทำภารกิจเอานะครับส่วนอันนี้ก็หมดแล้วครับผมไม่รู้ว่าใครจะได้หรือเปล่าแต่ไอ้2คนนี้ต้องทำภารกิจซึ่งมันหมดแล้วนะครับน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูขอดูก่อน แล้วก็มีการประมูลรถถังมาด้วยนะครับการประมูลนะเหลือ6ชั่วโมงนะครับ ก็ภารกิจน่าจะจบแล้วแหละ แต่เขาบอกว่า แต่เหมือนทาง Wargaming ออก YouTube บอกว่า Tiger 2 หรือว่า King Tiger จะมีลายใหม่ก็คือลายคริสต์มาสนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ที่ผมรู้แต่ผมเห็น มาดูตรง Premium Pass นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Pass นี่เลยนะครับ ไม่รู้ลืมแล้วมันเรียกว่าอะไรนะครับ นี่เลยนะครับ ลายมันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โอเค รถถังของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมก็จะปั่นสายแจ็ค E100 นะครับ J Panzer E100 นะ ก็มันเชิงจะไม่ใช่ TD แล้วแหละ มันจะเป็น Heavy Tank แล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเราทำมุมดีๆแหละ เราก็จะได้เลยนะครับ ผมก็จะเป็นเฟอร์ดินานด์นะ ไอ้นี้ EVK นี้ผมไม่ได้กะมันจะเอานะ ผมมือลั่นเผลอไปกดแซดเลย ผมไม่รู้นะ ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่า J Panther 2 อ่ะมันดีกว่าเฟอร์ดินานด์หรือว่าเฟอร์ดินานด์ดีกว่า J Panther 2 ใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ โอเค ผมว่าจะเก็บเงินแล้วมาซื้อรถถังคืนดีกว่านะครับ แต่ AC1 Sentinel นี่ผมว่าซื้อไม่ไหวแล้วนะครับ ผมมี 2,100 ทอง ถามว่าผมเอามาได้ยังไงนะครับ ผมลืมนี่ไงผมยังไม่ได้ลืม นี่ผมทำมาจากอันนี้นะครับ มันมีทองด้วย100ทองอะไรก็ว่ากันไป แต่ <coughs> ในหน้าเมนูอันนี้อาจจะไม่มีนะครับ แต่คุณโชคดีคุณก็จะได้100ทองมานะครับ อย่างไรก็ตามถ้าเราโชคดีแบบอย่างน้อย ก็ไม่ได้เกลือมากนะครับ ก็คือเราจะได้ประสบไม่ใช่ เดี๋ยว เราก็จะได้ประสบการณ์คูณ3มานะครับ นี่นะครับ ผมสุ่มนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ อย่างเยอะนะครับ ปั่นก่อนนี้นะครับ อันกลางไม่เกี่ยวนะ อันนี้สลับว่าคีนี่เฉยๆนะครับ ก็อยากให้รีวิวรถถังคันไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ